สวัสดีครับเสียงชัดกันไหมเอ่ย ถ้าเสียงชัดนะครับกด1มาหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะแถลงข่าวนะครับ มีดราม่าทุกวันแล้วเราก็ต้องมาแถลงข่าวทุกวัน <laughs> อันยอง อันยองอาเซโยนะครับ พูดถูกปะวะ ถ้าชัดกด1มาหน่อยนะอย่างวันนี้เสียงห่างๆ เสียงห่างๆเขาเรียกอะไรไมค์ไม่ได้อยู่จ่อปากนะครับเสียงมันก็ไม่น่าจะแตกนะฮะแต่ว่าทุกทีเวลาผมติวผมจะเอาไมค์แปะตรงนี้เสียงมันก็เลยแตก นะครับ1นะ โอ้ยพันกว่าแล้วนะครับ 1,400 แล้วนะฮะโอเคนะครับก็เดี๋ยวจะ จริงๆผมพิมพ์ชี้แจงเรื่องประกาศของกพ.ล่าสุดไปแล้วนะครับแต่ว่า บางคนอ่านแล้วก็เนาะอุตส่าห์สรุปให้บางคนก็อ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็มาพูดอธิบายอีกทีแล้วกันก็รวบรวมวันนี้ทั้งวันเนี่ยตอบ คอมเมนต์ไอ้เรื่องนี้บ่อยมากเลยนะฮะแทบจะทั้งวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มาสรุปตอบเป็นไลฟ์วันนี้นะครับเหมือนกับการ แถลงข่าวนะครับแถลงข่าวของพระท่านนายกรัฐมนตรี อะไรเนี่ยฮะ ฮะ รู้ไหม ฮะ ไร้ค่าเดินหนี ไม่ใช่นะพูดเล่นนะครับอันนั้นนายกนะฮะอันนี้พี่ไม่มีเดินหนีนักข่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนยังไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรถูกไหมคือบ่ายๆวันนี้ครับช่วงประมาณสัก 11 โมงกพ.เนี่ยเขามีการประกาศตัวหนึ่งออกมานะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราสอบตกอังกฤษปีประมาณสักก่อนปี 61 เราจะซ่อมอังกฤษได้ถูกไหม พอมาปีประมาณปี 61 ถ้าจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าห้ามซ่อมภาษาอังกฤษ ห้ามซ่อมภาษาอังกฤษต่อไปนี้เขาจะไม่มีการจัดสอบซ่อมโดยกพ.แล้วนะครับแต่ว่าวิธีการแก้เคล็ดนะแก้เคล็ดดวงเมืองนะก็คือมันจะมีสนามสอบบางสนามที่มาตรฐานมันค่อนข้างสูงกว่ากพ.นะครับก็คือพวกสนามสอบโทอิกเขาสอบไปทำไมเขาสอบเพื่อ จะทำงานบริษัทอย่างพวกบริษัทญี่ปุ่นบริษัทฝรั่งเขาจะขอดูคะแนน TOEIC นะครับว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่จะรับเข้าทำงานได้หรือเปล่าใช้อังกฤษในการทำงานได้หรือเปล่า TOEFL คือเหมือนประมาณพวกจะไปเรียนต่อต่างประเทศ IELTS นี่คือจะเป็นสายแบบยากกว่า TOEFL จะเป็นสาย พวก ในเชิงไปเรียนป.โทเมืองนอกป.เอกเมืองนอกอย่างเงี้ย CU TEP นะครับ TU GET ไอ้พวกนี้คือจะสอบป.โทธรรมศาสตร์จะสอบป.โทจุฬานะฮะคือเรียกว่ามาตรฐานในการวัดระดับภาษาเนี่ยจะง่ายจะยากกว่ากพ.พวกเนี้ยฮะพวกตัวพวกเนี้ย TOEFL IELTS TOEIC CU GET TU GET อะไรพวกเนี้ยครับคือเขาบอกว่าให้ เอาคะแนนที่สอบผ่านเนี่ยมายื่นแทนการผลสอบภาษาอังกฤษได้มันก็เลยเหมือนกลายเป็นทางรอดของคนที่ตกอังกฤษ สมมุติไปสอบกพ.มาปุ๊บเฮ้ยตกอังกฤษนะ เดิมเขาจะมีจัดสอบซ่อมให้แต่ว่าตั้งแต่ปี61เนี่ยพอตกปุ๊บเขาไม่มีจัดสอบซ่อมแล้ววิธีหนีตายของคนที่ภาษาไทยผ่านเลขผ่านนะตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายตกอังกฤษวิชาเดียวอย่างเงี้ยก็จะหนีไปสอบ TOEIC ซะส่วนใหญ่ TU GET รองลงมาเพราะว่า2สนามนี้ก็ไม่ถึงกับถ้าเทียบกับอันอื่นนะ IELTS FEL อันอื่นน่ะจะยากกว่าแต่ TU GET กับตัว TOEIC เนี่ยจะก็ยากแต่มันไม่ยากเท่าอันอื่นนะครับมันก็เลยกลายเป็นทางรอดของคนที่ตกอังกฤษวิชาเดียวก็จะไปสอบไอ้พวกเนี้ยเพื่อที่ จะเอาคะแนนมายื่นแทน ผลสอบกพ.ที่มันตกไปฟังอย่างนี้ก่อนนะครับทีนี้ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆคือบางคนที่เขาเรียนจบเขาไปสอบ TOEIC เผื่อเอาไว้เขาไปสอบ IELTS TOEFL TU GET CU TEP อะไรพวกนี้สอบเผื่อเอาไว้ เวลาเขาจะเข้าสอบกพ.เขาก็แค่เอาใบไปยื่นนะครับก็จบเลยอาจจะยื่นไปก่อนหน้านั้นก็ได้นะไม่แน่ใจระเบียบการแต่เอาเป็นว่าเขาไม่ต้องไปสอบวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วในวันสอบนะครับ หรือประเภทที่ไม่ได้คิดจะสอบ IELTS FEL พวกเนี้ย IELTS FEL อีกพวกเนี้ยไม่ได้คิดจะสอบแต่บังเอิญไปตกข้อสอบกพ.นะครับก็เลยเหมือนกับไฟบังคับว่าถ้าตกอังกฤษวิชาเดียวเนี่ยมันยังมี หายใจเฮือกสุดท้าย ก็คือไปพยายามสอบ TOEIC ให้ผ่านอะไรพวกนี้แล้วก็เอาใบผ่านมายื่นให้การสอบกพ.อันนี้เท้าความก่อนนะครับทีนี้ ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ปี 61 เทรนด์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับพูดถึงเทรนด์ของการติวเทรนด์ของสถาบันติว TOEIC หลายๆสถาบันเนี่ยลองดูใน Facebook ก็ได้เขาจะยิง ad มาว่าติว TOEIC เอาไว้ยื่นแทนกพ.อะไรแบบนี้หลายหลายสถาบันจะเป็นแบบนี้นะครับหลายคนก็ลงไปลงเรียนไปเผื่อตกกพ.จะได้ไปติว TOEIC แล้วเอาคะแนน TOEIC มายื่นกพ.แบบนี้มันเหมือนมันเป็นทางรอดของคนที่ตกอังกฤษวิชาเดียวนะครับทีนี้ ก็ประกาศเมื่อเช้าเช้าสายๆออกมาบอกว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปฟังดีๆนะนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่จะพูดวันนี้นะครับคือตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าใคร ไปสอบกพ.นะครับไปสอบกพ.ซึ่งมันจะสอบสิ้นเดือนกันยาตั้งแต่รอบนี้นะแล้วไปตกนะครับคุณไม่สามารถไปเอาคะแนน TOEIC CU TEP TU GET TOEFL IELTS ไปใช้วิธีเดิมไม่ได้ไปสอบให้ผ่านแล้วเอาใบมายื่นภายในที่กพ.กำหนดเขายกเลิกแล้ว นั่นหมายถึงว่าคนที่ไปสอบกพ.ณวันนี้นะฟังดีๆณวันนี้ใครที่ยังไม่มีใบ TOEIC TOEFL IELTS อะไรพวกนี้ กติกาเดียวที่คุณจะสอบผ่านภาคกคือคุณต้องสอบให้มันผ่านภาษาอังกฤษนะเลขต้องผ่านภาษาไทยต้องผ่านคณิตศาสตร์ต้องผ่านและภาษาอังกฤษต้องผ่านถ้าบังเอิญไปตกอังกฤษวิชาเดียวคุณจะไม่มีทางรอด ไม่มีทางแบบไปสอบโทอีกให้ผ่านแล้วเอาคะแนนมายื่นภายในเวลาอีกแล้วไม่มีนะครับโอกาสตรงนี้สิ้นสูญไปโดยฉับพลันตั้งแต่เมื่อเช้ามันก็เลยทำให้มีดราม่าเกิดขึ้นดราม่าคืออะไรคือคนที่แบบกูก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมกูไม่ได้มั่นใจวิชาภาษาอังกฤษอ่ะมันเหมือนกับมาตัดความหวังเฮือกสุดท้ายโอเคนะ <laughs> ตัดความหวังเฮือกสุดท้ายของเขาถึงแม้จะมีคนบอกว่าเฮ้ยกพมันง่ายกว่า TOEFL IELTS TOEIC ต้องเยอะนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นเหมือนเฮือกสุดท้ายให้เขาได้หวังอ่ะ คนเหล่านี้รู้สึกตกใจขึ้นมาทันทีนี่คือกลุ่มคนที่หนึ่งนะครับที่เหมือนจะมีปัญหากระทบกับประกาศที่ออกนะฮะกลุ่มคนกลุ่มที่สองที่มีผลกระทบกับประกาศที่ออกคือคนที่แบบอาจจะไปลงติวไว้แล้ว ลงติว TOEIC ลงติว TU GET อะไรแบบนี้ลงสมัครสอบไว้แล้วเพราะว่าสนามพวกนี้ค่าสมัครสอบค่อนข้างแพงนะประมาณ 1,500 บาทอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือมันต้องเป็นการลงทุนนะแล้วเขาลงทุนไว้แล้วเพื่อกะเอามา ถ้ากพกูตกนะกูจะไปเอาไอ้สิ่งที่ติวติวเนี่ยนะครับจะไปเริ่มติวอะไรแบบนี้เพื่อเอามาสอบให้ผ่านแล้วมายื่นแทนกพกลายเป็นว่า ฝันสลาย <laughs> รักสลายดอกฝ้ายบานนะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับดราม่าขึ้นมานะครับบ่นมาตรการกพเอาละมันก็ต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่พูดถึงประเด็นนี้แล้วกันนะครับผมถามว่าผมเห็นด้วยไหมคือผมก็สงสารน้องๆนะถ้าให้เลือกผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าก็สงสารน้องๆอย่างที่บอกนะครับว่าคนที่เขา วางแผนไว้แล้วแบบนี้หรือว่าลงติวอะไรบางอย่างไว้แล้วเสียตังค์ไปแล้วอ่ะก็ไม่อยากให้เขาพลาดโอกาสนะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราไปฝืนอะไรไม่ได้ นะฮะเราก็ต้องสิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้คือถ้าใครยังไม่มี TOEIC TOEFL IELTS อะไรตอนนี้นะฮะ สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือสอบผ่านกพภาษาอังกฤษให้ได้ทุกๆวิชา สอบให้มันผ่านนะนี่คือสิ่งเดียวที่ต้องทำมันจะไม่สามารถแก้ตรงแก้ตัวอะไรได้อีกแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งเลยนะฮะ แต่ถ้าสมมุติคนที่มี TOEIC อยู่แล้ว TOEFL IELTS TOEIC CU TEP TU GET อะไรพวกนี้มีอยู่แล้วเอาไปยื่นได้ ก่อนวันสอบไม่ช้ากว่าวันสอบอะยังยื่นได้อยู่นะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่มีพูดง่ายๆไม่มีหาอะไรอยู่กับมือเลยกพ.กูก็ยังไม่มีนะครับสิ่งเดียวที่คุณต้องทำตอนนี้คือทำให้มาสอบผ่านกพ.ให้ได้ นะครับนี่คือหน้าที่เดียวของคุณนะทีนี้ไลฟ์นี้ก็มาขยี้ซ้ำนะครับหลังไอ้เรื่องที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมไปลองดูตามสื่อโซเชียลมีเดียตามเพจผมด้วยอะไรแบบนี้ inbox เนี่ย มันเริ่มมีดราม่าก่อตัวมากขึ้นอย่างแรกบอกว่าเฮ้ยแสดงว่าปีนี้ข้อสอบจะยากแน่เลยเพราะว่าเห็นไหมกพ.เปลี่ยนนโยบายเรื่อง ยื่น TOEIC มาไม่ได้อะไรแบบนี้แสดงว่าเขาเล็งจะฟันหัวกูแบะแน่เลยอ่ะพูดภาษาวัยรุ่นนะเขากะฟันหัวกูแบะแน่เลยกะทำให้ข้อสอบมันยากแน่เลยเลยเปลี่ยนนโยบาย ผมจะบอกอย่างนี้มึงอย่าดราม่านะครับเอาทุกวันนี้ <laughs> ดราม่ามากอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ดราม่าในประเทศมากอยู่แล้วมึงอย่ามาดราม่าเรื่องนี้ซ้ำ ต้องบอกว่า ไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวกับข้อสอบจะยากขึ้นเขาเลยมาเปลี่ยนนโยบายไม่เกี่ยวคือประเมินนะว่าทำไมเขาถึงออกมาตรการนี้มาในฐานะผมเนี่ยเป็นนักกฎหมายแล้วผมก็สอนกฎหมายด้วย จริงๆสอนหมดทุกวิชาแหละนะครับ ไทยอังกฤษเลขกูสอนหมดนะกฎหมายก็สอนแต่นี้จะวิเคราะห์แบบนักกฎหมายคือหลักเนี่ยการทำงานราชการนะเขาจะไม่ต้องการให้ มาตรการกระบวนการอะไรที่ทำมันเกิดความลักลั่นทีนี้มันเกิดความลักลั่นคือ2มาตรฐาน double standard พูดง่ายๆ multiple standard อย่างเงี้ยอย่างอีกคนยืมนาฬิการอดแต่อีกคนนึง โดนยุบพรรคอะไรอย่างเงี้ย double standard นะครับไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวพาดพิงการเมืองเดี๋ยวกูโดนเล่นนะฮะ ทีนี้ไอ้ความลักลั่นของการทำให้ยังสามารถยื่นคะแนนวิชาอื่นแทนอังกฤษ สนามสอบอื่นแทนอังกฤษกพ.ที่ตกไปอ่ะความลักลั่นมันอยู่ตรงไหนมันอยู่อย่างนี้ล่าสุดเนี่ยกพ.เพิ่งประกาศเกณฑ์การสอบใหม่ถูกไหมก็คือ มันจะมีวิชากฎหมายมาเพิ่มไอ้รอบล่าสุดก็คือรอบกพ.พิเศษที่ผ่านมานะครับวิธีการสอบนะฮะเขาจะแจกข้อสอบ3วิชารวดเดียวแล้วมึงไปบริหารจัดการเอาเองมึงจะทำเลขนานแล้วมาเสียเวลาภาษาไทยภาษาอังกฤษกฎหมายก็เรื่องของมึงอย่างเงี้ยหรือมึงจะทำอังกฤษนานมึงเอาอังกฤษมาทำก่อนเรื่องของมึงนะคืออี4วิชาเนี่ยครับมึงบริหารจัดการเองภายในระยะเวลาที่เขากำหนดให้ นะฮะทีนี้มันจะกลายเป็นความลักลั่นตรงไหนสมมุติว่าใครก็ตามที่ มีใบผ่าน TOEIC TOEFL IELTS อะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาก็จะไม่ทำวิชาภาษาอังกฤษเลยมันกลายเป็นว่าเขาก็จะมีเวลาทำเลขนานขึ้นมีเวลาทำไทยมีเวลาทำกฎหมายนานขึ้นนะครับ มีอยู่แล้วไม่เป็นไรบางคนน่ะไม่มีแต่วางแผนแบบนี้ที่ผมสัมผัสมาจากที่อยู่ในวงการนี้นะที่ผมเห็นนะ มันนัดกันบอกว่าเดี๋ยวข้อสอบกพ.สิ้นเดือนกันยาเนี่ยฮะกูจะไม่ทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษเลยไม่ทำเลยทิ้งไม่ทำปล่อยให้มันเป็นกระดาษเปล่าว่างไปเลยเพราะอะไรจะเทเวลา ฟังดีๆนะจะเทเวลาในส่วนที่ทำข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยเทเวลาไปให้คณิตเยอะๆไปให้ไทยไปให้กฎหมายเยอะๆแล้วเดี๋ยวพอตกภาษาอังกฤษใช่ไหมเดี๋ยวกูจะไปสอบโทอีกกูมั่นใจว่ากูเก่งอังกฤษกูผ่านโทอีกแน่นอนแล้วค่อยเอามายื่นแทนกพ.อย่าลืมนะว่าเด็กเก่งภาษาอังกฤษมันมีเยอะเหมือนกันนะครับสมมุติมีสักประมาณ 10,000 คนอย่างเงี้ยที่มั่นใจว่าไปสอบโทอีกเมื่อไหร่ก็ผ่านแล้วโทอีกเนี่ย สัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งอ่ะซึ่งมันสามารถแบบสอบรอบนี้ตกไปสอบรอบหน้าสอบรอบนี้ตกไปสอบรอบหน้านะครับน่าจะมีเวลาประมาณถ้าอิงตามเกณฑ์เดิมนะจะมีเวลาสอบเบิ้ลประมาณไม่ต่ำกว่า3รอบซึ่งคนที่เขามั่นใจว่าเขาผ่านอยู่แล้วอ่ะเขาก็ไม่ซีเรียสอะไรถูกไหมเวลาเขาเข้าสอบ เขาก็ใช้วิธีการ ไม่ต้องทำข้อสอบภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเทเวลากับเลขกับไทยเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปสอบโทอีกไปสอบ TU Get CU TEP อะไรพวกเนี้ยแทนแล้วมายื่นคะแนนภายหลัง มันจะกลายเป็น2มาตรฐาน คนนึงเนี่ย จะต้องทำในเวลาที่กำหนดทำแม่ง4วิชา แต่อีกคนนึงเนี่ย เวลาที่กำหนดเท่ากันแต่ใช้การควบคุมเวลาแค่3วิชามันจะกลายเป็นเหมือนมันการสอบกพ.มันจะวัดอะไรไม่ได้อะ คนนึงผ่านคนนึงตกอย่างนี้มันวัดอะไรไม่ได้แล้วนะครับเขาก็เลยอยากให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับนั่นก็คือไม่ว่าคุณจะตกไม่ว่าคุณจะผ่านสนามนี้เท่านั้นไม่สามารถเอาอีกสนามมา cross over ได้ นะครับนี่คือหลักการของเขาเขาก็เลยยกเลิกประกาศตัวนี้นี่คือเจตนารมณ์ของไอ้ตัวประกาศตัวนี้ที่ผมวิเคราะห์ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่เกี่ยวกับข้อสอบจะยากขึ้นหรือง่ายลงไม่เกี่ยวอะไรกันเลยมันอาจจะยากขึ้นหรือมันอาจจะง่ายลงผมไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูกันแต่ไอ้การประกาศอันนี้ออกมาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน นะครับเมื่อตอบคำถามนี้ได้มันก็จะมีดราม่าเรื่องที่2นะฮะบอกว่านี่แสดงว่ากพ.เนี่ยเขากำลังกีดกั้นไม่ให้เราสอบผ่าน กีดกันไม่ให้เราสอบผ่านนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วพอพูดรัฐบาลมันก็จะมีคำสร้อยนะรัฐบาลเฮงซวยเผด็จการอะไรพวกนี้ต้องการจะลดจำนวนข้าราชการก็เลยทำไปให้ข้อสอบมันแบบมีวิถีทางมีโอกาสในการสอบผ่านยากขึ้นเพราะต้องการจะลดจำนวนปริมาณข้าราชการนะก็เริ่มมีดราม่าวิเคราะห์ไปแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายเหตุผลเมื่อกี้นะ เหตุผลหลักๆผมว่าเขาไม่ต้องการให้เกิดความลักลั่นกันในเรื่องของการบริหารเวลานะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกันกับจะลดจำนวนข้าราชการอะไรไม่เกี่ยวนะฮะไม่ต้องไปเซ็งอะไรขนาดนั้นนะครับคือจำนวนข้าราชการถ้าจะต้องลดเนี่ยให้ไปดูไอ้พวกแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีอะไรพวกนั้นมากกว่านะครับมันจริงๆเขาก็ต้องการจะปรับลดนั่นแหละแต่ว่า เอาเป็นว่าไม่ต้องไปมันไม่ได้มีผลมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้มีผลถึงกับทำให้สอบกพรอบนี้จะผ่านยากขึ้นไม่เกี่ยวกัน มันมีผลอีกเยอะนะครับอีกหลายปีนะครับซึ่งเขาอาจจะปฏิรูประบบราชการใหม่เป็นระบบให้มีข้าราชการสังกัดท้องถิ่นมากขึ้นอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงโดยนัยยะ กับเรื่องที่เขามีนโยบายเมื่อเช้าออกมานะคนละเรื่องกันนะฮะแล้วไอ้ดราม่าสุดท้ายนะครับว่าเอ๊ะแสดงว่าปีนี้โอกาสที่เราจะสอบผ่านภาษาอังกฤษกพจะมียากขึ้นหรือเปล่ามันจะต้องคนตกน้อยลงทนตกมากขึ้นไม่เกี่ยวกันอย่างที่บอกนะสรุปแล้วดราม่าอะไรต่างๆเนี่ย เท่าที่ผมดูนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับที่เขาออกนโยบายเลยนะฮะย้ำว่าไอ้ตัวนโยบายที่ออกมานะฮะคาดว่าไม่ต้องการให้เกิดการลักลั่นในการบริหารเวลากันโอเคนะ ต่อมานะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งคือพวก TOEIC TOEFL IELTS พวกเนี้ยสถาบันที่จัดสอบเป็นสถาบันเอกชนถูกไหมเขาไม่ใช่หน่วยงานของรัฐก็เป็นหน่วยงานเหมือนกับสภาอะไรของเขาอะนะทีนี้ ผมว่าถ้าคนเป็นข้าราชการระดับสูงอ่ะเขาก็ต้องมองเรื่องความไม่เหมาะสมบางอย่างอย่างเช่นสมมุติผมเป็นกรรมการออกข้อสอบกพนะปรากฏว่าปีนี้คนตกภาษาอังกฤษกพตึมนั่นหมายถึงว่าคนจะแห่ไปสอบ TOEIC เยอะขึ้นถูกไหมแห่ไปสอบแบบทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็พูดง่ายๆเงินมันจะถูกเอาไปให้เอกชนอย่างเงี้ย คนเป็นกรรมการคนเป็นข้าราชการเขาก็ต้องกลัวโดนคอรหาว่าแอบมีซูเอียกันหรือเปล่า แกล้งทำให้คนตกกพเยอะๆเพื่อจะได้เอาเงินไปสมัคร TOEIC IELTS TOEFL เยอะๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดข้อคอรหาตรงนี้นะก็ยกเลิกแม่งเลยนะครับไม่ให้มันเอามา cross over กัน นะฮะ ต่อมาก็ถ้าเราลองเทียบกับมาตรฐานของการสอบภาครัฐด้วยกันก็ได้ผมถามว่าถ้าเราตกภาษาอังกฤษกพ ท้องถิ่นเปิดสอบเราผ่านภาษาอังกฤษท้องถิ่นน่ะมันเอามายื่น cross over กันได้ไหมมันเอามายื่นแทนกันได้ไหม มันเอามายื่นแทนกพได้ไหมไม่ได้ หรือสำนักงานอัยการเปิดภาคกอย่างเงี้ยเราตกอังกฤษกพแล้วเราไปผ่านภาคกสำนักงานอัยการถามว่าเราเอาภาคกอัยการผลสอบภาษาอังกฤษอะมายื่นแทนกพได้ไหมก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันขนาดหน่วยงานภาครัฐด้วยกันมันยังเอามายื่นแทนกันไม่ได้ เขาก็คงมองว่าเพราะถ้าอย่างนั้นภาคเอกชนมันก็ไม่ควรจะเอามายื่นแทนกันนะฮะเดี๋ยวกลายเป็นมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยมันซูเอี่ยมันฮั้วกันหรือเปล่าด้วยเขาก็เลยตัดปัญหาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็ยกเลิกแม่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะณวันนี้นะครับตราบใดที่ยังไม่ถึงวันสอบนะแล้วคุณยังมีผล TOEIC TOEFL IELTS ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดยื่นได้ นะครับถ้ายื่นแทนปุ๊บคุณก็ไม่ต้องสอบอังกฤษปีนี้ยังได้อยู่ แต่ถ้าสอบไปแล้วแล้วคุณไม่มีไอ้พวกนี้แล้วคุณดันสอบตกนะครับก็เอาอะไรมายื่นแทนไม่ได้สถานเดียวคือคุณต้องสอบปีนี้ให้ผ่าน แล้วตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ต่อให้คุณมี TOEIC เต็ม IELTS เต็ม TOEFL เต็มไม่สนใจแล้วครับก็คือคุณมายื่นแทนไม่ได้นะฮะนี่ก็คือสรุปนะครับเนี่ยสรุปดราม่าทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ นะอะไรที่คุณได้ยินนอกเหนือไปจากนี้แล้วมันรู้สึกเครียดขอให้รู้ไว้ว่ามันเป็นแค่ดราม่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุ อะไรวะ สักคนัน เม้นได้ดีนะครับอ่านหนังสือเถอะครับเชื่อผมเนาะ สุดท้ายนะครับ เหตุการณ์นี้ สอนอะไรเราจริงๆตั้งแต่ตอนต้นและกพ.เปลี่ยนหลักสูตรข้อสอบกพ.มีไอ้นู่นโผล่มายากกว่าเดิมอังกฤษตอนนี้ก็เปลี่ยนนโยบาย สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันสอนอะไรกับพวกเราถ้าเราปล่อยให้มันเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านไปดราม่าไปวันๆเราก็ไม่ได้อะไรครับเหมือนเนี่ยข่าวนักเรียนชู3นิ้วอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราดูมันเป็นข่าวข่าวหนึ่งเราก็ไม่ได้อะไรจากมัน แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้เราได้เรียนรู้อะไรบทเรียนนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเราจะได้ประโยชน์จากมัน นะครับ เหตุการณ์นี้ครับ จะเห็นได้ว่านโยบายการสอบเปลี่ยนวิชาเพิ่มบ้างวิชาเดิมหายบ้างไอ้นี่หายบ้างไอ้นี่ยื่นแทนไม่ได้จะเปลี่ยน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 อย่างนี้ตลอด สอนให้รู้ว่าอะไรสอนให้รู้ว่าตราบใดก็ตามที่คุณยังอยู่ในเส้นทางสายการสอบรับราชการนะฮะคุณไม่จำเป็นจะต้องทำตัวให้ใหญ่แต่คุณจะต้องเป็นคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้ไว นะฟังดีๆนะไม่จำเป็นจะต้องทำตัวให้ใหญ่ แต่จะต้องเป็นคนอาจจะตัวเล็กๆที่พร้อมเปลี่ยนแปลงได้ไวเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทำตัวให้ใหญ่หมายถึงอะไรผมยกตัวอย่างแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบเมื่อก่อนถ้าจะทำธุรกิจโอ้คุณต้องทำบริษัทใหญ่ๆนะครับคุณต้องมีพนักงานเยอะๆยิ่งพนักงานเยอะองค์กรเยอะยิ่งหาเงินได้เยอะแต่พอมาธุรกิจยุคนี้เนี่ยกลายเป็นพนักงานเยอะๆกลายเป็นแบกต้นทุนเยอะแล้วอาจจะเจ๊ง นะสู้เป็นบริษัทเล็กๆที่ปรับตัวได้ไวตามกระแสโควิดตามกระแสออนไลน์ตามกระแสโซเชียลได้อย่างนี้จะดีกว่า การสอบเมื่อก่อนเนี่ยทำตัวให้ใหญ่คืออะไรมันจะมีอีพวกแบบเอาริบบิ้นคาดหัวกูจะสมมติอยากเป็นปลัดกูจะเป็นปลัดอย่างเดียวอย่างอื่นมากูจะไม่สอบกูจะสอบแต่ปลัดอย่างเดียวอย่างเงี้ยอยากเป็นตำแหน่งกอไก่คือกูจะสอบแต่ตำแหน่งกอไก่อย่างเดียวกูจะไม่สอบอย่างอื่น กูจะสอบแต่กพ.อย่างเดียวกูจะไม่สอบท้องถิ่นกูจะไม่สอบสำนักงานอัยการมีอะไรก็ตามที่กูสอบได้กูจะไม่สอบกูจะสอบแม่งอยู่อย่างเดียวกูจะอ่านหนังสือทั้งปีเพื่อไปสอบสนามนี้สนามเดียวเท่านั้น นี่คือพวกยิ่งใหญ่นะครับสมัยก่อนอาจจะได้นะเพราะนโยบายมันวิชามันก็เดิมๆข้อสอบมันก็เดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนอะไร แต่ ต่อไปนี้คุณอย่าทำตัวใหญ่ให้คุณทำตัวเล็กๆแต่เปลี่ยนแปลงได้ไวนะครับอย่างบริษัทก็เป็นบริษัทเล็กๆที่เปลี่ยนแปลงตามกระแสต่างๆได้ทันนะมันถึงจะอยู่รอดการสอบแบบคนตัวเล็กแต่เปลี่ยนแปลงได้ไวคืออะไรคือพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงเสมออ่ะมึงยกเลิกเรื่องคะแนนสอบโทอีกยื่นไม่ได้ใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรกูไม่ยื่นก็ได้แต่ความรู้เนี่ยตอนนี้นะตั้งแต่วันนี้กูจะเตรียมตัวให้พร้อมกูจะเตรียมตัวให้พร้อมที่จะสอบผ่านกพ.ให้ได้นะมาเลยมึงเปลี่ยนแปลงอะไรมากูพร้อมเสมออันนี้คือการเตรียมตัวแบบให้พร้อมตลอดเวลาเป็นคนตัวเล็กที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้ไว นะครับสนามสอบท้องถิ่นเปิดใจคุณอาจจะอยากอยู่กระทรวงทบวงกรมแต่อย่างที่บอกจงเป็นคนตัวเล็กที่เปลี่ยนแปลงได้ไว มึงสอบไปเถอะสมมติท้องถิ่นเปิดปุ๊บสมัครสอบไปเถอะ ติดไม่ติดค่อยว่ากันสมัครสอบไปก่อนติดก็ค่อยมาเลือกว่าจะไปหรือไม่ไปเพราะอะไรคือถ้าคุณอยู่ในสายกพ.อย่างเดียวเกิดอนาคตข้างหน้าแม่งเอาวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะสมมุตินะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกสมมุติมันมีนโยบายปรับเปลี่ยนวิชาเอาฟิสิกส์เคมีชีวะมาเนี่ย ถูกไหมคุณก็จะรู้สึกตีบตันและเพราะนโยบายคุณเห็นว่ามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะสำนักงานอัยการประกาศสอบถ้าคุณอยู่ในคุณสมบัติจะสอบได้คุณสมัครไปเลยนะครับศาลยุติธรรมประกาศรับสมัครสอบถ้าคุณมีคุณสมบัติจะสอบได้คุณสมัครไปก่อนไปสอบไปก่อนสอบให้ผ่านก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะไปหรือไม่ไปอันนี้มันจะทำให้คุณมีทางเลือกหลายทาง มันอารมณ์มันเหมือนร้านอาหารที่มีออนไลน์ด้วยมีหน้าร้านด้วยอ่ะพอเจอโควิดเขาให้ปิดร้านกูก็ไม่เจ๊งถูกไหมกูก็ขายออนไลน์ได้ ถูกไหมพอตอนโควิดกระแสเริ่มซานะครับกูก็อาจจะไม่อยากขายออนไลน์กูก็ไปขายหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีตัวเลือกต่างๆได้เยอะนะฮะไม่ต้องเป็นร้านอาหารที่ใหญ่หรอกสมัยก่อนโอ้โหถ้าเป็นร้านอาหารต้องภัตตาคารมังกรหลวงเนี่ยตอนนี้มังกรหลวงเจ๊งแล้วเพราะว่าแบกค่าใช้จ่ายพื้นที่ไม่ไหวนะครับ เหมือนกันคุณก็ต้องทำตัวเป็นร้านอาหารที่เล็กๆแต่มีหลายช่องทางตอนนี้กพ.เปิดสิ่งที่ต้องทำเฉพาะทางเฉพาะหน้าคือสอบกพ.ให้ผ่านอ่ะโทอีกมึงเปลี่ยนนโยบายกูไม่สอบก็ได้ อนาคตมันอาจจะมีท้องถิ่นเปิดอาจจะมีกทมเปิดอาจจะมีอัยการเปิด ศาลยุติธรรมเปิดหน่วยงานองค์กรอิสระเปิดนะ ผมรู้ว่าคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวอยากจะอยู่ติดที่นี่เท่านั้นแต่ อนาคตอะไรมันเปลี่ยนได้เสมอโควิดมันมาได้เสมอ นะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมึงไปสอบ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 ไว้เถอะสอบให้หมดนะครับสอบให้หมดนะฮะเพราะมันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ไวเกิดมันมีอะไรบางอย่างเป็นทางตันในทางที่คุณเล็งขึ้นมาคุณจะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับฝากไว้เนาะ ยุคนี้นะฮะปลาใหญ่ไม่น่ากลัวเท่ากับปลาตัวเล็กที่ว่ายไว นะครับบอกไว้เลยปลาใหญ่ไม่ได้น่ากลัวเลยน่ากลัวคือปลาตัวเล็กที่ว่ายไวคุณต้องเป็นปลาตัวเล็กที่ติดสปีดอะนะฮะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปแบบนโยบายมันเปลี่ยนได้ตลอดนะครับไม่เชื่อคุณลองดูเมื่อ3ปีที่แล้วกับตอนนี้ดิกพ.อ่ะโอ้เปลี่ยนกันหน้ามือเป็นหลังมือเลยหน้ามือเป็นหลังเท้าด้วยซ้ำ วิชาก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดนะครับจงทำตัวให้พร้อมอยู่เสมอพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับแล้ววิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอได้ก็คือก็ต้องซ้อมบ่อยๆเนี่ยผมทำคลิปออกอยู่เสมอๆนะครับมาชวนคนอ่านหนังสืออยู่เสมอๆเวลาคนเครียดๆมีคลิปในเชิงพวกนั่งสมาธิบำบัดความเครียดอะไรให้ด้วยเพื่ออะไรผมต้องการจะบอกคุณว่าเฮ้ยมึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอมึงต้อง on the way ตลอดเวลาถูกไหมมึงต้องอ่านหนังสือต้องอ่านต้องทำข้อสอบต้องโน่นต้องนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะพร้อม หลังๆเดี๋ยวนโยบายแนวข้อสอบอะไรมันจะเปลี่ยนช่างมันเถอะถ้าคุณเตรียมตัวให้พร้อม สักอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปทางไหนคุณจะเป็นปลาตัวเล็กที่ว่ายไวนะอาจจะเรียนไม่เก่งคุณอาจจะเรียนไม่เก่งผมเองผมก็เรียนไม่เก่ง ผมไม่ใช่ปลาใหญ่ไม่ใช่ปลาฉลามเรียนไม่เก่งบอกเลยโง่นะครับแต่ผมเป็นตัวเล็กที่ว่ายไวก็คือมีอะไรมาผมคว้าจังหวะมันได้ตลอดแล้วผมไม่เคยว่ายตามหลังใครอย่างนี้เนาะ นะฮะก็ฝากไว้สุดท้ายนิทานเรื่องนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ จริงๆเล่าให้ ข้ามช็อตไปเลยแล้วกันสมมุติว่าทุกคนในที่นี้สอบรับราชการได้แล้วเนี่ยก็จงอย่าเป็นข้าราชการที่กูจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ยุคนี้ข้าราชการเป็นพวกผู้ยิ่งใหญ่นั่งคับบัลลังก์นั่งคับเก้าอี้ไม่ได้แล้วครับต้องเป็นข้าราชการตัวเล็กที่วิ่งไวคือทำงานอย่างอื่นไปด้วยทำธุรกิจเสริมทำโน่นทำนี่เสริมไปด้วยไม่ใช่ว่างานราชการมันจะแบบโอ้โหมั่นคงสถาพรต่อไป แม่ป่วยสักคนหนึ่งนี่กูก็นะก็ควักเงินไม่รู้ต้องเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นทำอะไรหลายๆช่องทางเอาไว้ นะครับเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดอย่าเป็นปลาตัวใหญ่ที่เคลื่อนไหวช้านะครับเราต้องเป็นปลาตัวเล็กที่เคลื่อนไหวเร็วๆสร้างทางเลือกให้ตัวเองเยอะๆนะครับฝึกมันตั้งแต่ตอนนี้แหละตอนนี้เรายังไม่ใช่ข้าราชการยังไม่ต้องไปคิดเรื่อง สัพเพเหระอะไรต่างๆความก้าวหน้ายังไม่ต้องคิดคิดถึงแค่ว่าณวันนี้วินาทีนี้เราจะทำยังไงให้เราพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออันนี้จะเป็นหัวใจที่ทำให้น้องๆสอบผ่านพี่ๆด้วยนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนสอบผ่านก็จบ การ แถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะก็ ช่วงนี้มีข่าวเขายก3นิ้วกันใช่ไหมผมขอยก3นิ้วบ้างนะแต่เป็นอย่างนี้นะครับ นิ้วแรกคือวินัยนะครับสิ่งที่จะทำให้คุณสอบผ่านเนี่ยนิ้วแรกคือวินัยวินัยคุณต้องมี2คือความศรัทธานิ้วที่2คือความศรัทธาคือเราต้องมีวินัยเราต้องมีความศรัทธาศรัทธาไม่ใช่อะไรศรัทธาในตัวเองอะนะครับไม่ใช่ หมายถึงว่าศรัทธาใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรศรัทธาในตัวเองว่าเฮ้ย ฉันทำได้ฉันก็คนฉันก็มนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน และนิ้วสุดท้ายนะครับคือ ต้องใจเย็นไอ้การจะสอบรับราชการเนี่ยนิ้วแรกคือวินัยมีและมีความศรัทธาและอันที่สองคือคุณต้องใจเย็นๆนิดนึง อ่านหนังสือวันนี้มันอาจจะยังไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> มันอาจจะมีบางข้อที่กูก็ผิดอยู่แล้ว แหมใจเย็นๆเดี๋ยวมันเข้าใจเอง ไปสอบรอบนี้มันอาจจะพลาดหวังใจเย็นๆเดี๋ยวรอบหน้าก็ได้อดทนหน่อย สอบมา3 ปีแล้วยังไม่ผ่านเอาใจเย็นๆเต็มที่แล้วเอาเดี๋ยวเต็มที่ใหม่อย่างเงี้ยคือคุณต้องใจเย็นๆน่ะ หลายคนผมเห็นขยันมีศรัทธาในตัวเองมีวินัยอะนะแต่พอใจมันไม่เย็นมันสุดท้ายมันเลิกสอบมันไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชู3นิ้วให้น้องๆทุกคนนะครับมีวินัยใจเย็นแล้วก็มีศรัทธาในตัวเองเนี่ย3อันเนี้ยจะทำให้เราชู3นิ้วนะฮะสอบผ่าน ได้ไม่ว่าจะสนามอะไรก็ตามนะครับนี่คือ3นิ้ว อ่ะไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับชู3นิ้วนะฮะ